มีทีมงานเข้าไปพบลูกค้านะคะ เดือนละ 1-2 ครั้ง แล้วแต่นะคะหรือมากกว่าแล้วแต่ตกลงกันนะคะ เพื่อไปตรวจการบันทึกบัญชีเอกสารรายรับรายจ่ายไปให้คำปรึกษาเขาเนี่ยแหละค่ะ
ตอนนี้ถ้าเรายังไม่มีลูกน้องแล้วเราจะส่งใครไปคนสองคนเนี่ย
เดี๋ยว ส่งตัวเองไปอาจารย์
อ๋อเราไปตัวเองนะเราทำเองคนเดียว
อาจารย์จะแนะนำค่ะ การทำเองคนเดียวเนี่ยมันดู ไม่มีความเป็นมืออาชีพ มันดูว่าทุกอย่างเราทำมันเอง วันนี้เรามาเรียนด้วยกันเราก็ชวนกันไป ดูเป็นทีมงาน
โอ้ทีมงานเยอะด้วย
<laughs> เอาชวนกันไป ดูเป็นทีมงานไปด้วยกันช่วยเหลือกัน วันนี้เราไปช่วยเพื่อนแบ่งเงินกัน รอบใช่ไหมฮะ เราก็ปรึกษากันเอาไงกันดีวะ <laughs> เอาไงกันดีนะคะ หรือวันนี้อาจารย์เดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยอาจารย์จะมาพูดว่าอาจารย์จะรับงาน consult เหมือนกันหรือทุกคนมีงานแล้วมาชวนอาจารย์ไปแล้วก็มาแบ่งเงินกัน แล้วก็เราได้ฝึกไปด้วยกันนะคะ